สวัสดีค่ะพี่กิก๊กนวรัชชัยจุมพูนะคะอดีตเป็นพยาบาลประจำโรงเรียนนะะเอกชนดูแลตัวเองไหมดูแต่ว่าเราทำงานเกินเกินกำลังที่ว่าทำไม่ก็มีความรู้สึกว่าแหมรู้สึกพอทำไปแล้วมันเพลินนะคะเทินกับงานการที่ว่าเราป่วยแล้วเราไม่ดูแลตัวเองนะเป็นอันตรายมากจนกระทั่งปีประมาณปี6-1นะคะคือตัวเองไอแต่คิดว่า อาจจะไอพ่อแพ้เพราะช่วงนั้นมี PM 2.5ด้วยนอนไม่ได้นะคะนอนนอนต้องผุดรุดผุดนั่งไอมากไอจนเจ็บหน้าอก่ะแล้วตรงตรงซี่โครงตรงนี้ฮะมันจะมีมีกระดูกโคนมาหน,หน่อยๆคือมันมันโนนออกมาค่ะมันเขียวๆไอแล้วก็มีต่อมน้ำเหลืองสองข้างโตอคอคุณหมอซีทีสแกนก็มาเจอถุงลมปง่งพองสองข้าง นะทุกคนก็ถามว่าที่บ้านมีใครสูบบุหรี่ไหมไม่มีใครสูบบุหรี่เลยคุณหมอให้ยามันก็ไม่ดีมันก็ไม่ดีขึ้นอาหาด้วยด้วยอาการมันเป็นมากนะ,ะน้ําหนักลดนะลูกสาวคนเล็กไม่นยีิบสี่เองนะเข้ามาคุยด้วยมาก่อนบอกแม่หนูไม่อยากอยู่คนเดียวนะที่จริงคําพูดลูกสาวเนะะี่ยะมากระตุ้นเราทําให้เราสู้คือที่จริงเราอยากสู้ไหมเราอยากสู้อยู่แล้วแต่อันนั้นเป็นแรงผลักดันให้เราสู้มากขึ้น วันหนึ่งก็มาเจอน้องอน้องที่สนิทกันก็เคยทำงานด้วยกันนะฮะก็น้องเขาบอกว่าพี่กิ๊กต้องทานตัวนี้อันนี้เป็นโพลิตินนะ,ะก็พี่ก็ลองทานดูประมาณ3-5วันอะคือพี่หลับสนิทจากที่ว่านอนไม่ได้เลยวันหนึ่งน่าจะนอนได้ประมาณสักมันประมาณสักครึ่งชั่วโมงมันก็ต้องลุกไอตลอดะไอตลอดนี่นอนไม่ได้พอเราหลับได้ทานอาหารเริ่มได้แล้วพี่ก็กลับไปขอ ซีทีสแกนอีกคือมันดีขึ้นนะฮะทุกอย่างมันดีขึ้นด้วยความตอนนี้คือไม่มีอาการไอแล้วน้ำหนักก็ขึ้นมาเกือบจะปกติสึกว่าเรามัาระวังดีมากขึ้นกว่าเดิมคือหนึ่งอาหารนะฮะสองการออกกำลังกายพี่วิ่งสายผ่านวันละชั่วโมงก็อยากให้ทุกคนว่าชีวิตอะมันถึงเวลามันต้องไปแต่เราจะให้มันไปก่อนเวลาอันควรไหม